สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ณ จุดนี้เขายังไม่บรรลุสำนึกได้อย่างไร ในระหว่างการปะทะก่อนหน้านี้พรหมยุทธ์ข้ามฟ้าใช้ประโยชน์จากศักยภาพของเขาในการทำความเข้าใจและสัมผัสกับจิตวิญญาณของหอก ในทางกลับกันถังเหรินรู้สึกถึงประตูบานใหญ่ที่นำไปสู่โลกใบใหม่ที่เปิดอยู่ต่อหน้าเขาหลังจากเข้าใจจิตวิญญาณหอกอย่างแท้จริงสำหรับเขาแล้วโลกใบใหม่นั้นมหัศจรรย์เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้รู้สึกราวกับว่าตอนนี้ทุกอย่างแตกต่างออกไปเขารู้สึกได้ว่าพลังแห่งความเข้าใจของเขาก็ยกระดับขึ้นสู่ระดับใหม่ทั้งหมดเช่นกันดูเหมือนว่าเขาจะได้รับข้อมูลเชิงลึกใหม่เกี่ยวกับทักษะพันดัชนีพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุดและทักษะเมฆาพันปีตามที่พ่อของเขาสอนไว้ไม่เพียงแค่นั้นความรู้สึกของเขาต่อสิ่งที่เขาจำได้อย่างลึกซึ้งก็แตกต่างกันเช่นกันสิ่งเหล่านี้เรียกว่าความรู้สึกที่แท้จริงหรือไม่มันเป็นพลังแห่งความเข้าใจแต่เพียงผู้เดียวในที่สุดเขาก็เข้าใจอาณาจักรจิตวิญญาณหอกเขายังได้รับเสน่ห์อันเย้ายวนของระดับเทพอีกด้วยในเวลาเดียวกันเขารู้สึกว่าการเป็นเทพเจ้านั้นแตกต่างจากการเป็นคนธรรมดาอย่างชัดเจนประตูสู่อาณาจักรใหม่เปิดให้เขาแล้วจากช่วงเวลานี้เขาเพิ่งเริ่มก้าวเข้าสู่โลกของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดไม่ต้องสงสัยเลยว่ากวนเย่ได้แนะนำเขาด้วยความเมตตาของเขาหากปราศจากคำแนะนำของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดนี้ทางโอเลนอาจบรรลุได้เองแต่อาจต้องใช้เวลานานกวนเย่ยิ้มพูดขึ้นว่าเป็นเพราะพลังแห่งความเข้าใจของเจ้าดีพอตอนแรกข้าวางแผนจะเพาะเมล็ดให้เจ้าเพราะข้าไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะฝ่าฟันระหว่างการเผชิญหน้าดูเหมือนว่าผู้อาวุโสเฉาและจางซินจะมีวิสัยทัศน์ที่น่าประทับใจจริงๆพวกเขาเลือกคนที่เหมาะสมแล้วข้าสามารถยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าเจ้ามีโอกาสสืบทอดเกียรติยศของศิษย์พี่ของข้าป้องกันความเย่อหยิ่งและความหุนหันพลันแล่นในขณะเดียวกันอย่าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายตลอดเวลาเพื่อศักดิ์ศรีของโรงเรียนซือไรเคอร์เพื่อศักดิ์ศรีของโรงเรียนซือไรเคอร์งั้นเหรอ ถังหลินกล่าวด้วยสายตามุ่งมั่นในขณะเดียวกันก็มีเงาลอยมาแต่ไกลมันคือซือหมาจินฉี ก่อนหน้านี้เขากำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดด้วยความกลัวว่าถังเหรินกำลังตกอยู่ในอันตราย เขากำลังจะมาถึงตำแหน่งตรงกลาง เมื่อพลังงานที่หลั่งไหลออกมาอย่างแรงพุ่งเข้าใส่เขาจากด้านหน้าพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าถูกทำลายลงกับพื้นจากแรงกระแทกแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ยังวิงเวียนและสับสนจากการตกลงไปหลังจากฟื้นจากอาการช็อกด้วยความพยายามอย่างมากเขาก็รีบไปหาถังโอเรนท่านท่านเจ็บหรือไม่คำพูดนี้พ่นออกมาจากริมฝีปากของซือหมาจินฉี
ใน
ถังหลินส่ายหัวและจ้องมองไปที่พรหมยุทธ์ข้ามฟ้าพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโสการต่อสู้กวนเย่ยิ้มพูดขึ้นว่าปล่อยให้พวกเขาดำเนินการต่อไปหากพวกเขาชนะก็เท่ากับว่าทีมของเจ้าเสมอกันสหายของเจ้าคนนี้ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมด้วยเป็นการต่อสู้สามต่อสี่เราสามารถประเมินความสามารถของพวกเขาได้ ทางเหรินหันไปหาซือหมาจินฉีทันทีและพูดว่า ซือหมาจินฉีไปที่ค่ายฐานอย่างรวดเร็วและเข้าร่วมกับหยวนเอินเย่ฮุยและคนอื่นๆเพื่อต่อสู้กับเทพสงครามซือหมาจินฉีตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาสับสนเล็กน้อยกับสถานการณ์ทางเหรียญพูดอย่างเร่งด่วนว่าไปเร็วเข้าข้าจะอยู่ตรงนี้ ตกลงเขาตอบก่อนที่จะหันหลังกลับและมุ่งหน้าไปยังฐานทัพด้วยความเร็วเต็มที่ ทางเหรียญต้องการจะถามพรหมยุทธ์ข้ามฟ้ากวนเย่เพราะเขารู้ว่าเขาจะไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของกวนเย่หากเป็นการเทียบเคียงความสามารถของพวกเขา พรหมยุทธ์ข้ามฟ้าอยู่ที่จุดสูงสุดของมนุษยชาติแล้วในความเป็นจริงถังเหรินอาจไม่สามารถต้านทานกวนเย่ในชุดก่อต่อสู้ระดับสีคำของเขาได้แม้ว่าเขาจะเข้าร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในการโจมตีเต็มกำลังก็ตามพรหมยุทธ์ข้ามฟ้าเป็นพลังที่น่าเกรงขามในโลกนี้ ดังนั้นคำถามของเขาก่อนหน้านี้จึงมีความหมายสำหรับกวนเย่ว่าการต่อสู้ระหว่างพวกเขาควรจะดำเนินการต่อไปหรือไม่จากคำตอบของเขาเห็นได้ชัดว่ากวนเย่ต้องการให้สหายของถังเหรียญฉวยโอกาสในการฝึกฝน ในระดับปัจจุบันของพวกเขามันไม่ง่ายเลยที่จะพบกับความท้าทายที่พวกเขาสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังพอที่จะต้านทานพวกเขาได้ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะกระตุ้นศักยภาพของพวกเขา ในทำนองเดียวกันสถานการณ์เดียวกันกับเทพสงครามจำนวนมากของหอเทพสงครามในทางกลับกัน ผู้อาวุโส ข้าเข้าใจกระบวนท่าก่อนหน้านี้แล้วข้าขอคำแนะนำจากท่านต่อไปได้ไหม ทางเหรียญถามด้วยความเคารพต่อกวนเย่ กวนเย่มีความประหลาดใจเล็กน้อยในการจ้องมองของเขา เจ้าเป็นชายหนุ่มที่ดีมากเจ้าสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเอาละเราต่อสู้กันอีกครั้งแต่ทว่าเราจะต้องควบคุมความแข็งแกร่งของพลังงานของเราข้าไม่ต้องการทำลายโลกใบเล็กของหอเทพสงครามโดยไม่ได้ตั้งใจ ทางเหรินพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความเขินอาย เขาสัมผัสได้ว่ากวนเย่ปลดปล่อยชุดเกราะต่อสู้ระดับสีคำก่อนหน้านี้ เพื่อไม่เพียงต้านทานพลังที่เหลืออยู่ของการโจมตีของถังโอเหรนแต่ยังเพื่อปกป้องสนามรบเทพสงครามจากการถูกทำลายโดยพลังที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นผลมาจากการปะทะกัน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาถังโอเหรนยกหอกมังกรทองในมือของเขาทันใดนั้นรัศมีที่ป่าเถื่อนที่ไม่มีใครเทียบได้พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เขาพึมพำกับตัวเองในส่วนลึกของจิตใจ ชายผู้ที่มีศีรษะเต็มไปด้วยผมสีแดงเข้มและมีปีกขนนกสีแดงสดสิบสองปีกบนหลังของเขาก็โผล่ออกมา ชีวิตนี้มีแต่การต่อสู้สงครามและความวิกลจริต ในชั่วพริบตารัศมีที่ป่าเถื่อนก็พุ่งพล่านอย่างไม่ระมัดระวังพร้อมกับความผันผวนของแก่นแท้ของเลือดที่พุ่งออกมาจากร่างกายของถังโอเหรนแม้แต่หอกมังกรทองก็เปื้อเปื้อนไปด้วยแสงสีเลือดเช่นกันรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดหลังจากนั้นไม่นานภาพเงาสีแดงเลือดนกสิบสองปีกฉายอยู่ข้างหลังเขาแล้วมันเป็นการสรุปความคิดเขาไม่สามารถลืมได้เมื่อเขาเฝ้าดูคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังสามคนยืนอยู่ต่อหน้าพ่อของเขาในโลกแห่งจิตวิญญาณ ภาพความคิดอันมหึมาทั้งสามนั้นถูกหลอมรวมเข้าไปในร่างกายของเขาในระหว่างที่เข้าใจ และสัมผัสกับแก่นแท้ของหอกในที่สุดวันนี้เขาก็สร้างความเข้าใจในการหลอมรวมทักษะวิญญาณทั้งหมดของเขาให้เป็นหนึ่งเดียวและเขาก็เข้าใจอาณาจักรของจิตวิญญาณหอกแล้วการไหลเวียนของแก่นแท้ของหอกในตัวเขาช่วยให้พลังความเข้าใจของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลังจากนั้นไม่นานเขาจำเป็นต้องปลดปล่อยสิ่งที่เขาเข้าใจและเรียนรู้ในใจของเขาในวันนี้มันเป็นวิธีเดียวที่เขาสามารถใช้ความเข้าใจในช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพรหมยุทธ์ข้ามฟ้าเป็นหินลับในอุดมคติในการขัดเกลาทักษะของเขาในปัจจุบัน กวนเย่ตกใจมากเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของถังโอเหรนพร้อมกับรัศมีที่ลุกโชนการโจมตีของถังโอเหรนก่อนหน้านี้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าถังโอเหรนจะค้นพบเส้นทางใหม่ภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่อัจฉริยะ เขายังเป็นพ่อมดอีกด้วยทันใดนั้นถังโอเหรนก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเลือดที่พุ่งพล่านในร่างกายของเขา รัศมีสีแดงเลือดทั้งสิบสองปีกก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาเช่นกันรัศมีศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาในขณะที่เขาตะโกนดังๆว่ากฎจักรพรรดิมังกรทะลวงได้ยินเสียงคำรามของมังกรที่ดังและกล้าหาญและกลายร่างเป็นอุกกาบาตสีเลือดที่พุ่งออกมาพร้อมกับความเอาแต่ใจที่ไม่อาจเข้าใจได้และความป่าเถื่อนขั้นสูงสุดที่รวมรวมกับเดิมพันสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างถูกปลดปล่อยออกมาในช่วงเวลานี้ ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อความดุร้ายสูงสุดในขณะนั้นจักรพรรดิมังกรไม่ต้องการสิ่งธรรมดาธรรมดาเพราะมันไม่มีวันอยู่รอดได้หากปราศจากความดุร้ายความดุร้ายทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันในช่วงเวลานี้ มีเสียงระเบิดดังขึ้นภายในโลกภายนอกหน้าจอกลับมามีความชัดเจนเหมือนเดิมทุกคนได้เห็นฉากของดาวตกสีเลือดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับสถิตอยู่เต็มหน้าจออีกครั้ง ในสนามรบฐานทัพของโรงเรียนซือไหลเคอร์ หยวนเอินเย่ฮุยเฝ้าดูด้วยสีหน้าเคร่งขรึมในขณะที่พรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบหลงเทียนอูและพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าซูเหมิงจุนเดินเข้าไปในค่ายฐานของพวกเขาในเวลาเดียวกันพรหมยุทธ์กูเฉินและหนานกงยี่ก็เข้ามาใกล้ฐานทัพของพวกเขาจากอีกด้านหนึ่งพวกเขาหยุดทันทีที่ก้าวเข้าไปในฐานทัพเห็นได้ชัดว่าพวกเขาค่อนข้างระวังหอคอยป้องกันในฐานทัพ เทพสงครามผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่แสดงท่าทีจริงจังขณะที่พวกเขายืนเผชิญหน้ากับหยวนเอินเย่หุยและซูเซียวหยาน หยวนเอินเย่หุยไม่ได้แสดงความกลัวแม้แต่น้อยแม้จะมีสถานการณ์นี้ก็ตาม การจ้องมองของเธอลึกลงไป ในขณะที่รัศมีของเธอถูกกักขังไว้เธอก็เอาแต่ใจราวกับภูเขาขนาดมหึมา เธอยืนอยู่ข้างหน้าซูเซียวหยานเพื่อให้ซูเซียวหยานได้รับการป้องกันจากการโจมตีใดๆเธอไม่ต้องการพึ่งพาใครอีกแล้วในการต่อต้านรัศมีอันทรงพลังของราชชินนามพรหมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ใครจะจินตนาการได้ว่าหยวนเอินเย่หุยทรงพลังเพียงใดในขณะนี้อันที่จริงถึงเวลาที่เจ้าจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉินกล่าวอย่างเฉยเมย โดยไม่พลาดจังหวะหยวนเอินเย่หุยตอบว่า เราจะตัดสินชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในการต่อสู้เท่านั้น โม่ชิงหงยิ้มและพูดว่าเจ้าคิดว่าเจ้ามีโอกาสชนะไหม หยวนเอินเย่หุยตอบว่าข้าได้ยินมาว่าพรหมยุทธ์ปีศาจกูเฉินเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมอันดับหนึ่งในหอเทพสงคราม เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเป็นอันดับหนึ่งที่สามารถพูดพล่อยๆได้ ทันทีที่คำพูดเหล่านั้นถูกพูดริมฝีปากของหนานกงยี่พรหมยุทธ์มังกรพยองก็แตกออกเป็นรอยยิ้มเขาเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆในวินาทีต่อมา การแสดงออกของพรหมยุทธ์กูฉินแข็งทื่อไปคู่หนึ่งมีคำกล่าวว่าการลุกทางจิตใจเป็นอุบายที่ดีที่สุดเขาวางแผนที่จะมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของฝ่ายตรงข้ามท้ายที่สุดแล้วคู่ต่อสู้ยังเด็กมากมันค่อนข้างง่ายที่จะส่งผลต่ออารมณ์ของเธอแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามเยาะเย้ยพรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิหลงเทียนอู่เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆงั้นเรามารีบจบเรื่องนี้กันเถอะก่อนที่เขาจะพูดจบดาบที่ริบหรี่ด้วยแสงสีน้ำเงินจางๆก็อยู่ในกำมือของเขา ดาบจักรพรรดิมีใบมีดที่บางและยาวกว่าสี่เมตร ทันทีที่ดาบถูกกวัดแกว่งมันก็เปล่งอำนาจที่คล้ายกับการสืบเชื้อสายของกษัตริย์มาสู่โลก พรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าซูเหมิงจุนตามมาติดๆดาบแห่งเทพเจ้าปรากฏขึ้นพร้อมกับวงแหวนวิญญาณของเธอ ใบมีดที่ตั้นสีเหลืองของดาบเทพเจ้าพร้อมกับพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าการผสมผสานกันของรัศมีทั้งสองส่งผลให้ความสูงโดยรวมของราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองสูงขึ้นมันซับซ้อนกว่าทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธมีความเข้าใจกันโดยปริยายระหว่างเทพสงครามที่ทรงพลังทั้งสองนี้ก่อตัวขึ้นจากเวลาหลายปีที่ใช้ชีวิตคู่ในการแต่งงานพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉินโม่ซือหงนั่งลงบนพื้นทันทีและวางกูฉินไว้บนเขาของเขา พรหมยุทธ์มังกรพยองเดินเข้ามาจากด้านข้างเขาได้ออกมาข้างหน้าแต่เขาอยู่ข้างพรหมยุทธ์กูฉินและทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ของเขา ไม่ใช่ว่าพวกเขาดูถูกหยวนเอินเย่ฮุยและซูเซียวหยานเป็นเพราะพวกเขามีวิญญาจารย์ประเภทควบคุมที่ทรงพลังอยู่แล้วนอกจากนี้พวกเขายังมีการรวมกันของดาบคู่ของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ประกอบด้วยดาบจักรพรรดิและดาบเทพเจ้ามังกรพยองรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องให้เขาเข้าร่วมอีกต่อไปนอกจากนี้มีคนหนึ่งจากโรงเรียนซือไรเคอร์ที่ยังไม่ปรากฏตัวบทบาทของเขาคือการเฝ้าระวังในกรณีที่ซือหมาจินฉีปรากฏตัวในสนามรบอย่างกระทันหัน ท่าทางที่เรียบง่ายของเทพสงครามทั้งสี่นี้เผยเห็นประสบการณ์การต่อสู้อันยาวนานของพวกเขาอย่างเต็มที่ มีเสียงดังเกิดขึ้นเสียงจากการเล่นกูฉินทำให้จิตใจเต็มไปด้วยท่วงทำนองปีศาจท่วงทำนองที่เป็นจังหวะที่มีความรู้สึกพิเศษของการกดเคพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉินโม่ซือหงสมควรได้รับชื่อเสียงว่าเป็นวิญญาจารย์ประเภทควบคุมที่ทรงพลังอย่างยิ่งดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆร่างกายของเขาเต้นเป็นจังหวะตามท่วงทำนองของกูฉินที่รักทักษะทักษะวิญญาณที่แตกต่างกันจะแผ่กระจายออกไปทันทีที่เล่นกูเฉิน ได้ยินเสียงเย้ยหยันมาจากด้านหลังของหยวนเอินเย่ฮุยหลังจากนั้นไม่นานแสงบนท้องฟ้าเหนือฐานทัพของโรงเรียนซือไรเคอร์ก็หลีลง ขณะที่แสงสีทองพร่างพราวบานออกมาจากหลังของหยวนเอินเย่ฮุย บนท้องฟ้าไม่นานหลังจากนั้นประกายแสงของดวงดาวก็สว่างไสวราวกับว่าค่ำคืนได้ร่วงรับไปในทันทีในเวลาเดียวกันเทพสงครามทั้งสี่ไม่สามารถช่วยให้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าได้ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางดาราศาสตร์หรือไม่ หายากมากที่วิญญาจารย์มีความสามารถในการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงทางดาราศาสตร์ไม่ว่าในกรณีใด ความสามารถดังกล่าวทรงพลังอย่างน่าทึ่ง พวกเขามีข้อมูลจำกัดมากเกี่ยวกับซูเซียวหยาน หญิงสาวดูเหมือนจะอายุน้อยที่สุดในทีม เธอเป็นคนต่ำต้อยในหมู่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไดเคอร์มาโดยตลอดอันที่จริง พวกเขาไม่มีข้อมูลการต่อสู้ของเธอเลย ข้อมูลเดียวที่พวกเขามี คือเธอเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไดเคอร์ โดยปกติแล้ว โอกาสที่เธอจะได้เคลื่อนไหวในการต่อสู้นั้นมีน้อยมาก นับประสาอะไรกับการดำเนินการให้ทุกคนได้เห็น พรหมยุทธ์ดาบจักรพรรดิหลงแทนอูและพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้า ซูเหมิงจุน โจมตีพร้อมกัน ลำแสงของดาบสองสายเป็นสีน้ำเงินและสีเหลือง พุ่งออกมาทันทีและมุ่งตรงไปที่หยวนเอินแย่ฮุย จิตวิญญาณแห่งดาบปล่อยความอหังการอันน่าสะพรึงกลัว ราวกับมังกรคู่หนึ่ง มันคือการผสมผสานของดาบคู่ แม้ว่าจะเป็นเพียงทักษะวิญญาณธรรมดาที่เรียกว่าการรวมดาบคู่ แต่ก็มีผลขยายอย่างมากต่อพวกเขา หัวใจของพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เราควรจะรู้ว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบหลงแทนอูเป็นอัครพรหมยุทธ์ในระดับ เก้าสิบแปด นอกจากนี้พรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าก็รวมอยู่ด้วย การรวมดาบคู่ของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทันใดนั้น ดวงดาวบนท้องฟ้าก็ส่องแสงจ้า แสงดาวสามดวงส่องลงมาจากท้องฟ้า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความเร็วแสงนั้นเร็วมาก วิญญาจารย์ประเภทว่องไวที่ทรงพลังที่สุดสามารถบรรลุความเร็วเหนือเสียงได้ แต่ไม่มีอะไรเทียบได้กับความเร็วเหนือแสง พรหมยุทธ์กูเฉินรู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งทื่อไปครู่หนึ่ง ตามด้วยนิ้วของเขาถัดไป การเล่นกูเฉินหยุดลง พร้อมกับท่วงทำนองที่หลงเหลืออยู่ชั่วขณะ แสงดาวอีกสองดวงส่องตรงไปที่พรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบ และพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้า ความสูงส่งอันน่าเกรงขามของพวกเขาก็หยุดลงพร้อมกันในทางกลับกันหยวนเอินเย่ฮุย ได้เคลื่อนไหวในขณะนี้ ร่างกายของเธอแกว่งไปแกว่งมาครั้งหนึ่งและเธออยู่ต่อหน้าพรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบ และพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้า ในขณะเดียวกันเธอก็เหวี่ยงกำปั้นของเธอไปพร้อมกัน การโจมตีของเธอเริ่มขึ้นทันที เมื่อแสงดาวส่องลงมาจากท้องฟ้า เป็นผลให้การใช้ทักษะหมัดเทพเมคาถูกปลดปล่อยในขณะที่รัศมีของดาบทั้งสองจางลง และราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสองอยู่ชั่วคราว พลังวิญญาณของพวกเขาปกป้องพวกเขา แสงของดาบสีน้ำเงินและสีเหลืองหยุดส่องแสงพร้อมกัน และป้องกันการโจมตี มีเสียงระเบิดดังขึ้น คู่สามีภรรยาถอยกลับเมื่อได้ยินเสียงดัง แรงฉีกขาดอันทรงพลังของหมัดเทพเมคา ส่งผลให้ดาบของพวกเขาแกว่งไปมาภายใต้แรงกระแทก โดยเฉพาะพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้า ดาบของเธอขาดออกจากกันทันที ฐานการฝึกฝนของเธอไม่ทรงพลัง เท่ากับหยวนเอินเย่หวยยิ่งไปกว่านั้น หยวนเอินเย่หวยยังได้รับการเสริมพลังจากมังกรปีศาจแห่งความมืด ดังนั้นพลังวิญญาณของเธอจึงเกือบจะบรรลุระดับอัครพรหมยุทธ์ และความสามารถของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก พรหมยุทธ์มังกรพยองตกตะลึงเมื่อเห็นฉากจากระยะไกล เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ พวกเขาคุ้นเคยกับสถานที่ ซึ่งรวมถึงระยะโจมตีและหอคอยป้องกันในฐานทัพดังนั้น พรหมยุทธ์จักรพรรดิดาบและพรหมยุทธ์ดาบเทพเจ้าจึงระมัดระวัง ไม่ให้อยู่ในระยะของหอคอยป้องกัน เมื่อพวกเขาเข้าไปในฐานทัพ ในความคิดของเขา เวลาของพวกเขานั้นสมบูรณ์แบบยิ่งกว่านั้น พวกเขายังมีความสามารถในการควบคุมของพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉิน เพื่อทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลง เขาคาดว่าคู่ต่อสู้ทั้งสองจะอยู่ได้เพียงไม่กี่ยกก่อนที่การต่อสู้จะจบลง แต่ทว่า แสงดาวสองสามดวงที่ส่องลงมาจากท้องฟ้า ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในความเป็นจริง พวกเขาไม่สามารถปรับตัวให้ชินกับสถานการณ์ได้ก่อนที่จะถูกรบกวนด้วยแสงดาว อันที่จริง พรหมยุทธ์กูฉินโม่ซือหง อยู่ในสถานการณ์ที่โชคร้ายที่สุด สายกูฉินของเขาขาด วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาอยู่ทำงานตามธรรมชาติ และเขาได้รับบาดเจ็บจากกระสุนที่ย้อนกลับมา ความรู้สึกที่ถูกหยุดราวกับว่ามีคนกดปุ่มหยุดนั้น เป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจอย่างแท้จริง ท่วงทำนองที่ต่อเนื่องของเขาขาดหายไป ในทันใด แม้ว่ามันจะเป็นชั่วขณะ แต่เขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด และเริ่มจากจุดสูงสุด ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เพื่อดำเนินการต่อ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ